สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่อง TSN NEWS นะครับท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่ตลาดสังขะนะครับท่านผู้ชม เรามาสัมภาษณ์นะครับ คนขายลอตเตอรี่ว่าจะมีตัวเลขตัวไหนนะครับท่านผู้ชมเนาะ ที่ว่าขายดีนะครับท่านผู้ชม หากคุณเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ พบกันบนช่อง TSN NEWS นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาขอสัมภาษณ์นะครับท่านผู้ชมเนาะ กับแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับ มีตัวเลขตัวไหนมั้งครับที่ขายดีในงวดนี้
14 15 16ค่ะ
14 15 16 ตัวเลขนี้ได้มาจากไหนครับ
อ๋อว่าเขาบอกว่ามาจากทะเบียนรถหลวงปู่เดือนชัยค่ะ
อ๋อ มาจากทะเบียนรถของหลวงปู่เดือนชัย แล้วมีตัวไหนที่มาแรงอีกครับ
28ค่ะ
28 28 คือเลขอะไรครับ มาจากไหน
อ๋อวันเกิด รัชกาลที่10ค่ะ
อ๋อ วันเกิดฟ้าชายเนาะ
จ้า
ที่คนถามเยอะที่สุดก็จะมี
14 15 16 28ค่ะ
14 15 16 แล้วก็28นะครับท่านผู้ชมก็เก็บไปพิจารณานะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้า
ว่าจะเป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม
แม่ตัวไหน
ลอตเตอรี่ก็ขายดีนะครับท่านผู้ชมเนาะก็จะมีเลข14 15 16 28นะครับท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่อง TSN NEWS นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย